สวัสดีครับมาพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ นี่นะครับมาดูรถ ขนผลไม้ของ ทีมงานโชคประเสริฐครับ นี่นะครับ ฮีโน่500แต่งสวยมากครับ รถนี้ไม่ค่อยออกงานนะครับเอาแต่10ล้อไปครับ สวยแจ่มมากครับคันนี้ ดูครับมีแต่เลสทั้งนั้นครับ ท่อไอเสียวนออกมาข้างหน้า ด้านข้าง เจ้าของชอบแต่งรถครับ อะไหล่เต็มบ้านเลยครับ10ล้อก็แต่งแบบสุดๆเลย แต่ไม่ค่อย มาจอดนี่นะครับ
ครับพบกับช่องเอิดสายจกนะครับ
ดูครับ เงาวับครับ ดูกันชนครับ ทีมงานโชคประเสริฐครับ นี่ก็ลังผลไม้ครับ สวยจัดสวยจัด ครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องเอิดสายจกด้วยนะครับสวัสดีครับ